เพื่อนเริ่มแล้ว เดี๋ยวลองดูรอบนี้ take สุดท้าย ถ้าไม่ติดเดี๋ยวไปนอน เอ้ย ได้ว่ะรอบนี้ดี รอบนี้เขียวปืดปืด เดี๋ยวขออนุญาตเช็คเสียงเช็ค sound ก่อนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเช็คภาพด้วยนะฮะ <laughs> ตะกี้มันนรกนะ ไป ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมดึกๆนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะฮะนายสันนะ ดีดีนะอ่ะ กดตัวนี้ไปปิด ไปครับ เราอยู่กันที่เกม Project Zomboid นะฮะ ต่อจากเมื่อตะกี้นี้นะที่หลุดไป เราเป็นตัวว่างงานนะครับ ดีครับลุง อ้าวสวัสดีครับ โอ้โห แหม มีวัยรุ่นนอนน้อยมา หนึ่งท่านนะ โอ้ยโรมิวสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับผม ดีครับผม โอ้โห นอนดึกจัด <laughs> นอนดึกจัด แหมไอพ่อหนุ่มคนนี้ พ่อหนุ่มนักสืบคนนี้ วันนี้มาลอง test ระบบนะฮะ ไม่ได้เปิด เครื่องคอมมาแบบนานจัดๆเลยจะไหวหรือเปล่า อ่ะ เรามาที่ Project Zomboid อีกเช่นเคยนะครับ เกมที่เล่นไม่จบรอบก่อน นะครับ ป้อนซูเปอร์เซนไตซันเดย์มัมเดด <laughs> เฮียอะไรวะ <laughs> สวัสดีครับ โอ้ยดึกๆงี้มันยังมากันอีกเหรอวะเนี่ย เออมาไหนไหนก็มาแล้วมาดูคนเอาชีวิตรอดแบบโคตรเก่ง คิดถึงลุง โอ้ย เชี่ยน้ำตาจะไหล ผมเพิ่งตื่น เนี่ยลุงเพิ่งจะกำลังจะนอนเนี่ย <laughs> พอดีเลย มาเพื่อนได้เวลาแล้ว วันนี้ลุงก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ เป็นลุงอาร์ตนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ลุงแปลงลาพักร้อนนะครับ ยาวๆเลยนะฮะลาพักร้อนแบบยาวๆยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับอ่ะ ทักษะที่สำคัญความฟิตพละกำลัง เอาอะไรดีเอาอะไรตาแมว เอาตาแมว เอาตื่นตัว เอากระเพาะหนา แล้วก็ขับรถเร็ว ไป แล้วก็ต่อไป แต่งตัวแต่งมาแล้วนี่ 2026 นี่ กดเล่น ไปเพื่อนเริ่มแล้ว วาระสุดท้ายมาถึงแล้ว ได้ได้ได้ สูญสิ้นความหวังที่จะรอดชีวิต เตรียมตัวนะพ่อหนุ่มทั้งหลาย เรากำลังจะไปตายแหลกๆกันแล้ว <laughs> เราจะไปตายกันแบบแหลกลานกันแล้ว นี่สิที่คุ้นเคยเน็ตที่ไม่ดีของลุง <laughs> ซัดบูลลี่ นี่คือความตายของคุณ โอเค เคยชินได้แล้วพ่อหนุ่ม เดี๋ยวจะต่อเน็ตให้ ถ้า donate เข้าสัก10,000นะ อุ๊ยตายแล้ว ไป อะไรเพิ่งตื่นแล้วมาก็อรุณสวัสดิ์นะโลมิว คลิกเพื่อเริ่ม เล่นไงวะเฮียลืม ไปหมดแล้ว เฮ้ยกูเกิดในบ้านที่ไฟไหม้เพื่อนชิบหายกูจะตายแล้วกูจะตายแล้วกูเกิดในเฮียอะไรเนี่ย กูเกิดในบ้านที่ไฟไหม้ โหแล้วเสียงอย่างดังเลยแป๊บแป๊บแป๊บ เสียงอย่างดังเลยถ้าผีโผล่มานี่ลาก่อนโห นะ สิ่งที่เราฝึกมาก็คือเราต้องเช็คระยะไกลก่อนนะครับ ฮัลโหลทางบ้านเช็คให้หน่อยได้ไหมว่าเสียงดังเสียงเกมมันดังเกินไปหรือเปล่าเช็คให้หน่อยได้ไหม ถุงดำเฮ้ยเอามาเอามา ถุงดำของดี ไหนตู้มีอะไรไหมไม่มีเลยเวนเอ้ย มีแค่ถุงดำกดเปิดกระป๋องไงตรงนี้ถือด้วยมือลอง โอ้แล้วกูแก้ผ้าด้วยเพื่อนกูทั้งเลือดทั้งหนาวทั้งเครียดอะไรเนี่ย อ๋อ ก่อนหน้านี้ที่ว่าโอ้ยเอากระดูกหักอีก เป็นไข้ ไอ้เพื่อนกูจะกำลังจะตาย <laughs> กูกำลังจะตายในไม่ช้า กูกำลังจะตายในไม่ช้าได้ยินเสียงเหมือนซอมบี้มา ได้ยินเสียงเหมือนซอมบี้มา ยังไงหนึ่งตัวพอสู้ได้มามามา ผลักไป ผลักไปผลักไปล้มแล้วกระทืบหัว อุ้ยหลังเข้าหลังเข้า วิ่งไงอ่ะวิ่งไม่ได้เหี้ยขากูหัก <laughs> อะแดกกูเลยเอาฆ่ากู เออนั่นแหละดีมากฆ่ากู ขอตั้งค่าเสียงก่อนเสียงโหดมาก เสียงไว้ตรงนี้ ยังดังอยู่ดี <laughs> นั่นน่ะสิ โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นหูฟังแป๊บ